สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก จะมีโชคลาภไหมในช่วงเดือนพฤษภาคม ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านใด และตัวเลขมงคลของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก เป็นเลขใดนะคะ เดี๋ยวมาดามจะให้ตัวเลขมงคลทั้งหมด 3 หมายเลขสำหรับชาวราศีพิจิก แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อน เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการดูว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้ คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภไหม และโชคลาภของคุณเกี่ยวกับด้านใด ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ใบที่ 67 ได้ราศีมิถุนและราศีตุล ราศีมิถุนกับราศีตุลไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีอุปสรรคสักนิดนึงนะในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการงานของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะมีอุปสรรคติดขัดโดยเฉพาะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาการขี้ใจอ่อนการขี้สงสารของคุณมันจะเป็น ผลร้ายกับตัวคุณมากกว่านะคะไพ่ใบที่2ได้ไพ่ใบที่53ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีกัน <coughs> ก็มีอุปสรรคติดขัดอีกนะคะเพราะฉะนั้นนะการงานของชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือน พฤษภาคมการงานมีอุปสรรคติดขัดอยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครที่ทำงานประจำอยู่ ก็อาจจะไม่มีผลกระทบอะไรมากมายแต่อาจจะมีคนกลั่นแกล้งคอยมีคนใส่ร้ายป้ายสีแต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าอยู่นิ่งๆไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะขยับขยายหรือจะทำอะไรเพิ่มเติมเพราะมันยังไม่ใช่เวลาของเรานะคะสำหรับชาวราศีพิจิกทีนี้เรามาดูใบสุดท้ายใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่42ได้ราศีธนูและราศีมังกร ไฟกับดินไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆเป็นไพ่กลางๆในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเองเนี่ย คุณอาจที่จะมีอุปสรรคติดขัดในด้านการทำงานค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ มาจากความใจร้อน มาจากอารมณ์วู่วาม หรือมาจากความขี้ใจอ่อนสำหรับบางคนก็ขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร เมตตาคนอื่นมากเกินไป เขาบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อย่างเช่นว่าเราอาจจะไปเมตตาคนนั้นคนนู้นคนนี้มากเกินไป คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเขา จึงทำให้ตัวเราเองลำบากได้ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว อย่าไปให้คนอื่นเครดิตเยอะนะ คุณแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีมาก ตั้งแต่แผ่นดินไหวมา คนจะจับจ่ายใช้สอยลดน้อยลงไป ราคาทองก็พุ่งสูงปี๊ดมาก จนทำให้บางทีเรากะอะไรยาก ดังนั้นอย่าไปใจอ่อน อย่าไปสงสารว่าเอ้ยเขาลำบากให้เขาเครดิตไปก่อน ดูว่าเขาลำบากให้เขาเครดิตไป ลืมดูตัวเราเองว่าตัวเราเองก็ลำบาก เราเองให้เขาเครดิตมากๆ เราก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเดือดร้อนได้ ถ้าเรารู้จักเดินสายกลางคืออ่ะฉันให้เครดิตเหมือนกันนะ แต่ฉันมี limit นะ ให้ได้แค่นี้ มากกว่านี้คือฉันลำบากละอ่ะอันนี้แปลว่าไม่ใช่รักคนอื่นอย่างเดียวรักตัวเองด้วย แต่ถ้าเอาแต่รักคนอื่นลืมรักตัวเอง คุณจะเดือดร้อนสำหรับชาวราศีพิจิก อย่าเอาแต่เรื่องดีอย่างเดียวนะคะ มันต้องมีเรื่องที่ต้องเตือนกันด้วย เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ย เราฟังแต่เรื่องดีๆ เราฟังแต่เรื่องบวก บางคนเนี่ยเข้ามาดูต้องการฟังแต่เรื่องบวก เรื่องดีอย่างเดียวเลย พอมีเรื่องที่เตือนปุ๊บเนี่ยจะบอกไงไม่แม่นไม่จริง ซึ่ง อาจจะไม่จริง อาจจะไม่ตรงกับคุณ เพราะเป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆนะ ต้องเปิดใจสักนิดนึงนะคะสำหรับบางคนเขากำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้เขาต้องรับรู้รับฟังไปบ้าง เพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองว่าเฮ้ยเราจะช่วยใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องไม่เดือดร้อน เราสงสารไหมสงสารอยากช่วยไหมอยากช่วย ช่วยเท่าที่เราช่วยได้แล้วเราต้องไม่เดือดร้อน ถ้าเราจะเดือดร้อนเราต้องตีเผื่อไว้เลยว่า ช่วยไปแล้วไม่ได้คืนหรอก ช่วยไปแล้วเครดิตไปแล้วอาจจะไม่ได้เขาอาจที่จะชักดาบเราก็ได้ แล้วถ้าเขาชักดาบเราเราเดือดร้อนมากไหมอ่ะไม่มากเราช่วย แต่ถ้ามาขอเพิ่มเราไม่ให้แล้ว ประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นการบอกว่าให้ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ที่จะต้องเจอ อย่าใจอ่อน อย่าขี้สงสารโดยเฉพาะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการทำอะไรที่ลงทุนร่วมหุ้นกับผู้อื่น หรือใครที่ทำงานประจำแล้วต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับการทำร่วมกับผู้อื่น เป็นการตัดสินใจร่วม ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องคำพูดคำจาที่อย่าตรงเกินไป อย่าขวานผ่าซากมากเกินไป จะส่งผลทำให้เกิดปัญหา ส่วนใครที่ทำธุรกิจลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูง กับคนที่เรารู้สึกว่าไว้วางใจได้ ก็อย่าไว้วางใจจน 100% ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าคุณไปไว้วางใจ ปล่อยให้เพื่อนเป็นคนทำ มันอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงมันก็สายเกินไป อันนี้คนเจอกันเยอะนะ ต้องเตือนไว้ก่อน มาดามเองตอนช่วงวัยรุ่นไม่ฟังใครนะ ใครเตือนก็ไม่ฟัง เชื่อมั่นตัวเองแล้วก็โดนโกงเหมือนกัน ทีนี้ใบสุดท้ายเนี่ย เขาบอกถึงว่าการงานจะดีขึ้นได้ คุณต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเอง มันเป็นอะไรที่ต้องทำแล้วเหนื่อยหน่อยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ จะถามว่า เอ้ย มันไม่ดี มันแย่จนขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ใช่แย่จนขนาดนั้น การงานจะสู่เป้าหมายได้ คุณต้องมีความขยัน กระตือรือร้นนะคะ ทำลง เขาเรียกว่าต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงกับแรงกระทบต่างๆกับจิตใจตัวเราเอง อย่างเช่นว่าอย่าใจอ่อน อย่าขี้สงสารมากเกินไป แต่ถ้าถามถึงว่าแล้วโชคลาภล่ะ มันจะไม่มีเอาเลยเหรอ มันจะไม่มีเรื่องลาภลอยเหรอ ในใบสุดท้ายบอกว่ามี เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ถ้าจะเอาโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอย เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาจะมีไหม มาดามจะแนะนำว่าในงวดวันที่2พฤษภากับงวดวันที่16พฤษภาเลขเด่นนะคะ เลขเด่นคือเลข3กับเลข2 เลขรองคือ 4590 4590 เลข9กับเลข6ตัวเดียวกัน เลขที่มันจะมาแบบม้ามืดนะคะ เลขที่ต้องระมัดระวังว่าเอ้ยมันไม่น่าจะมาแต่มันมาแบบม้ามืดคือเลข7กับเลข8 เพราะฉะนั้นเนี่ยในทั้ง2งวดมาดามจะไม่15วันครั้ง จะให้ทีเดียวไปเลยนะคะ อันนี้เป็นการทดลองทำครั้งแรกของมาดามนะ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะว่าตรงหรือไม่ตรงหลังหวยออกไปแล้วนะคะ คือมาดามจะให้ทีเดียว2งวดเลย คืองวด ต้นเดือนและงวดกลางเดือนของเดือนพฤษภาคม ปีงวดเดือนพฤษภาคมเนี่ยวันที่1มันเป็นวันแรงงานเขาจะเลื่อนไปออกวันที่2เนาะเพราะฉะนั้นวันที่2ก็ตรงกับวันศุกร์วันที่16ก็ตรงกับวันศุกร์เลขเด่นมาดามจึงเป็นเลข3กับเลข2เลขรองจึงเป็นเลข4590เลข9กับเลข6ตัวเดียวกันเลขที่ต้องระวังคือเลข7กับเลข8ที่อาจจะมาแบบม้ามืดนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับอันนี้ใครอยากจะเสี่ยงโชคแต่ทีนี้เรามาดูเลขมงคลเลขมงคลของผู้ที่เกิดราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะมาดามจะให้ทั้งหมด3ใบใบแรกได้79นะคะเลขมงคลของราศีพิจิกใบแรก79ใบที่2 28ใบสุดท้ายได้21นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกคุณอาจจะเอาไปรวมกับเลขเด่นก็ได้หรือบางคนบอกไม่ชอบเล่นหวยไม่ชอบเสี่ยงโชค คุณก็เอาเลขเนี้ยอยู่ในเลขการทำงานอย่างเช่น เอาเป็นว่า อย่างสมมติเราจะทำอะไรนะคะเราจะทำอะไรต้องบอกก่อนนะ ในช่วงปีพุทธศักราช 2568 นี้ หลังวันที่ 15 เมษาหลังสงกรานต์มาแล้ว ตั้งแต่วันที่ 15 เมษาปี 68 ถึง 15 เมษาปี 69 คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอุบาท คนที่เกิดวันพฤหัสบดี โลกาวินาศ คนที่เกิดวันศุกร์ทั้งอธิบดีทั้งธงชัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูด้วยคำว่าอุบาทกับคำว่าโลกาวินาศไม่ใช่แบบโอ้โหมันโลกาวินาศเลยเหรอโอ้โหมันอุบาทเลยเหรอคำว่าอุบาทเนี่ยให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือมันจะมีอุปสรรคติดขัดต่างๆในการทำงานอย่างเช่น 1 ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือบางทีบางคนอุปสรรคติดขัดคือสุขภาพ การเจ็บป่วยนะคะ หรือบางทีอุปสรรคติดขัดของคุณอาจจะเกี่ยวกับการญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็ได้ มันก็จะทำให้เราทำอะไรไม่สะดวกทำอะไรติดขัดมากยิ่งขึ้น วันพฤหัสบดีปีนี้ตกโลกาวินาศเพราะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าอุบัติเหตุจะหนักจะเบาขึ้นอยู่กับปีเกิดขึ้นอยู่กับราศีและก็ลัคนาของคุณด้วย บางคนอาจจะโดนแบบเบาๆเบาๆเตือนให้รู้ว่าเฮ้ยปีนี้นะมันเข้าไม่ค่อยดีแล้วนะมันโลกาวินาศมันจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้อุปสรรคติดขัดในการทำงานบางคนอาจที่จะอย่างมาดามยกตัวอย่างน้องชายมาดามเนี่ยเกิดวันพฤหัสบดี วันที่ 20 เมษามันหลัง 15 เมษามาปุ๊บเนี่ยเขาบอกเขาขี่รถมาเขาไม่เห็นรถเลยนะไม่เห็นรถสักคันเลยแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพุ่งเข้าไปชนมอเตอร์ไซค์ด้วยกันแบบเต็มๆเลยเขาบอกไม่เห็นรถเลย อ่ะเขาเกิดวันพฤหัสบดีมันก็มีเรื่องละแต่ถามว่าเจ็บหนักไหมไม่อะเล็บมันแค่ฉีก รถล้มแล้วตัวเองก็ต้องเสียเงินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเสียเงินเสียทองเพราะมันโลกาวินาศไงมันจะทำให้เรามีเรื่องเสียเงินเสียทองบางคนโลกาวินาศเจ็บป่วยที่จะต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลทำให้เราทำงานสะดุดติดขัดเกิดขึ้นนี่นะอันนี้มันคือนั่นส่วนเรื่องโชคลาภเขาบอกว่าถ้าเป็นโชคลาภถ้าเรื่องลาภลอยถามว่าเอ้ยแล้วมันจะไม่มีเลยเหรอสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกถ้าเกิดบางคนมีโชคลาภแล้วคุณเกิดวันอาทิตย์หรือคุณเกิดวันพฤหัสบดีคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าทุกขลาภอย่างเช่นว่าคุณมีโชคลาภเข้ามาปุ๊บคุณจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองออกไปถ้าไม่เกี่ยวกับตัวคุณเองก็อาจจะคนในครอบครัวที่บางทีเจ็บป่วยมั่งหรือค่าเทอมค่าใช้จ่ายลูกหลานเกิดขึ้นมาแล้วอดไม่ได้ต้องใจอ่อนต้องช่วยเหลือประมาณนี้ถ้าเป็นลูกเราต้องจ่ายแหละแต่ถ้าเป็นหลานมันเหมือนว่า สงสารให้การช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นวันศุกร์ล่ะวันศุกร์ทั้งอธิบดีทั้งธงชัยเพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นทำอะไรมันก็ดีไปหมด ดังนั้นน่ะผู้ที่เกิด ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกตัวเลขนำโชคของคุณในที่นี้คุณอาจจะเอาเลขตรงเนี้ยอย่าง7กับ9 7กับ9เนี่ยเขาบอกถึงการที่เรียกว่า งานโดดเด่นงานดีนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับการ ใช้โลกออนไลน์ต่างๆหรืองานที่ทันสมัยไม่เหมือนใครจะดีจะโดดเด่น มีเลข 28 ด้วย 28 เขาบอกว่ามีโอกาสเติบโตขยับขยายธุรกิจสาขาต่างๆของคุณได้ มีเลข 2121 อย่าลืมนะ มันเป็นกำลังของดาวศุกร์ เพราะฉะนั้นนะทั้งอธิบดีทั้งธงชัยใครที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะ แล้วราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกด้วยนะ การงานของคุณจะโดดเด่นได้ มีคนมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเอา 21 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ หรืออาจจะเอา 21 อยู่ ตั้งไว้บนโต๊ะเพื่อเป็นเลขมงคลสำหรับคุณ ถ้าเกิดคุณเกิดวันศุกร์ด้วย ยิ่งส่งเสริมเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเกิดวันอาทิตย์ สมมติคุณเกิดวันอาทิตย์ 2 กับ 1 เนี่ยมันก็เป็นคู่มิตรของคุณนะ เป็นคู่ผัวเมีย เพราะฉะนั้นนะมันก็จะส่งเสริมคุณได้ทำให้มีคนมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันอาทิตย์กับวันพฤหัสยิ่งทำยิ่งดี คือ1นะคะไหว้พระราหู ไหว้พระราหูของดำ8อย่าง ไหว้ในคืนวันพุธนะ หรือบางคนอาจจะไปไหว้ตามวัดต่างๆ ที่เขามีพระราหูแต่มาดามแนะนำนะถ้าไหว้ตรงจริงๆเลย คือต้องไหว้คืนวันพุธของดำ8อย่าง เทียนดำ8เล่มธูปดำ8ดอกไหว้กลางแจ้ง แล้ว search คาถาบูชาพระราหูสวดทั้งหมด8จบหรือ12จบก็ได้ เพราะกำลังของราหูคือ12นะคะ แต่ถ้าตรงตัวก็คือ8คุณจะสวด8จบหรือ12จบก็ได้ แล้วก็อธิษฐานขอพรกับสิ่งที่ดีๆ แล้วไปไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผม ไปเติมน้ำมันตะเกียงที่ศาลหลักเมือง ไหว้ศาลหลักเมืองด้วยเพื่อให้หน้าที่การงานของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ยิ่งเสริมให้ดีมากยิ่งขึ้น แต่จริงๆแล้วทำได้ทุกวันเกิดเลยนะ ไม่ว่าจะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ทำได้หมดเลย เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณ เลขมงคลก็อย่างที่บอกนะคะ 79 28 21 ไม่ได้หมายถึงว่าเลขนี้ให้เอาไปแทงหวยนะ มันเป็นเลขมงคล แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ย ฉันอยากจะเอาไปเสี่ยงโชค ฉันชอบเลขนี้ สุดแล้วแต่เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัว มาสอบถามค่าเรียนกันได้ ใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดาม เป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาได้นะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ